สวัสดีครับฝ่ายทีขอนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ 8 ประจำวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 เดือน 2 ปี 2560 นะครับ ในส่วนของ Eve นะครับ ยังเหลือในส่วนของเก็บพื้นที่ว่าใน IC นะครับ แล้วก็ในส่วนของ New งานที่ติดอยู่ก็เลยคือเรื่องการทำหน้าดึง report ก็คือจะเสร็จวันศุกร์นี้นะครับ อาทิตย์หน้าจะเริ่มให้ทางพี่หนึ่ง test ในการดึง report นะครับ แล้วหลังจากนั้นจะเริ่มดำเนินการในส่วนของ Auto SMS ต่อนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของ Eve นะครับทำออเดอร์ไปทั้งหมด 15 ออเดอร์นะครับ นับไป 9 เคมไม่มีนะครับ ในส่วนของ ตัวนำนะครับ ตอนนี้ก็มีเรื่องของการ ติดตั้ง power supply counter ตั้งโต๊ะตัวใหม่นะครับ จัดพิมพ์เอกสารตัว power proposal นะครับ เราติดตั้ง ตัว Sync CPU ที่ไปซื้อมาใหม่ เพราะว่าตัว Sync CPU เครื่องในออฟฟิศ2ตัวเนี่ยมันกรอบแล้วขามันหักทำให้เกิด error ในการระบายความร้อนนะครับ อันนี้ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ เริ่มดำเนินการในการเปลี่ยนกล้องนะครับ ถ้า วันนี้ไม่ทันก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า เดี๋ยวเลื่อนตัวที่เสียออกแล้วเอาตัวที่เป็นทางเดินมาใส่แทนครับอันนี้นะครับ ในส่วนของ New นะครับ ก็ทำ report ฟิซิโลปกติ แล้วก็ ทำในส่วนของส่งออเดอร์นะครับ ในส่วนของ MySale ก็ทำปรับ renovate เพิ่งเสร็จไปในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ ตอนนี้ ในส่วนของกุ้งนะครับ ก็มีเรื่องของทำ artwork คาสิโนนะครับ แล้วก็เรื่องของ artwork การถ่ายทอดบอลสดส่งให้ผมนะครับ ในส่วนของเว็บ MyScene ที่ renovate ไปแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ยังดูผลตอบรับได้ไม่ เขาเรียกอะไร ยังดูผลตอบรับได้ไม่ชัดเจนนะครับ เพราะเพิ่งเอาขึ้นไปช่วงเมื่อประมาณวัน พุธพฤหัสที่ผ่านมานะครับ คงต้องรอดูตัวในส่วนของ ROI สักประมาณอาทิตย์หนึ่งโดยเฉลี่ยคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าจะให้ผลเต็มๆคงต้องอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ตรงนี้น่าจะเห็นผลตอบรับจากคนที่เข้ามาในเว็บแล้วดูแล้วโหลดเร็วขึ้นเห็นแล้วน่าสนใจไหมนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเริ่มเห็นผลภายในอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวจะไงจะ report นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Facebook Ad นะครับ อย่างที่ได้เรียนแจ้งประชุมกับพี่ก๊อฟไปก็คือมีปัญหาเรื่องของความฉลาดของ Facebook Ad เนี่ย เอาขึ้นไปเนี่ยสักประมาณได้ 2-3 อาทิตย์นะครับ run ได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ยังเก่งนะครับ ก็จะโดนบล็อก1 account ตรงนี้ก็เลย มีปัญหาในการทำ Facebook Ad เรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ยังไงก็ต้องทำนะครับ เพราะว่ายังไงมัน lead เบอร์ให้เราได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เอามาเป็นแชทจีเอาเป็นส่ง SMS นะครับ ก็เป็นช่องทางที่เป็นช่องทางคู่ขนาน เพราะว่าถึง Facebook Ad จะไม่ได้คน เราส่ง SMS ตามไปก็อาจจะได้คนจากการสมัคร SMS นะครับ เพราะว่า SMS เนี่ยมันส่งไปแล้วอยู่ในเครื่องเขา Facebook เห็นแป๊บเดียว คลิกผ่านปุ๊บเขายังไม่สนใจมีเวลาไม่ว่าง มีเวลาไม่มากพอก็อาจจะข้ามไปก่อน แต่พออยากจะ หาเราหาไม่เจอละโฆษณานะครับ แต่ SMS ส่งไปเนี่ยมันอยู่กับเขาตลอดเขานึกได้เมื่อไหร่ก็อาจจะยังสมัครของเรานะครับ ในส่วน AdWords ก็ run ปกติครับ ยังสามารถ run ได้เรื่อยๆก็ถือว่า ยังไม่โดนบล็อกยังไม่โดนตรวจสอบนะครับ run มาโอ้7-8 เดือนแล้วนะครับสำหรับ MySale PPC นะครับ ซึ่งในอนาคตอันใกล้ซึ่งผมมองว่าน่าจะสิ้นมีนาหรือช่วงเมษาผมจะเริ่มเอา บอลบุรีขึ้น ถ้า Facebook ยังไม่ได้ผลนะครับตรงนี้ แต่ในส่วนของบอลบุรีก็ยังสามารถหาคนสมัครจากเพื่อนเชิญเพื่อนได้อยู่นะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์นี้นะครับจะมีการส่งโปรโมชั่น สำหรับเชิญคนที่หายไปมากกว่า 30 วัน เพื่อให้กลับมาเติมเงิน เล่นกับเรานะครับ โดยโปรโมชั่นก็คือ เติมเท่าไหร่รับ 50% สำหรับยอดเติมนะครับ เพิ่มเข้าไปในเครดิตแต่ไม่เกิน 500 บาท ซึ่งจริงก็ใกล้เคียงกับโปรโมชั่นของพี่ชัดนะครับพี่ชัดเติม 500 ได้ 500 เลย มันโปรโมชั่นเติมแล้วรับ 100% แต่ของผมก็มีให้ลูกค้าเติมหลายเลเวลนะครับ แต่ก็ต้องบอกโค้ดนะครับอะไรเงี้ยว่าสมมุติเติม100ได้ 50% ก็ได้เครดิตเพิ่มไปเป็น 50 บาท แต่สูงสุดเราจำกัดไว้ที่ 500 ก็คือเติม 1,000 ได้ 500 บาทอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งให้ลูกค้าเติมได้หลากหลายราคานะครับ ไม่ต้อง fix ว่าเป็น 500 ถึงจะได้ 500 นะครับ ก็เดี๋ยวเสาร์นี้ยิงแล้วดูผล ROI นะครับ ความคืบหน้าของ IT สำหรับ week นี้ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ